Rice. And there's his chance to lead the counter. Now it's Foden. Gets away from his opponents. Chooses to go back. And the finish! He's got a goal!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมนักเตะที่ผมตามล่า แปดสิบแปด ล้าน แปดสิบ ล้านล้านล้าน ไอ ดี กว่าจะได้นักเตะคนนี้มาครอบครองต้องสมัคร ไอ ดี เป็นร้อยล้านร้อยล้านล้านล้านเพื่อจะเอามารีวิวให้ผู้ชมได้รับชม ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเนี่ยผมพยายามมากเลยนะเพื่อจะเอามารีวิวเผื่อใครแบบว่าอยากจะลงทุนไปซื้อ ไอ ดี ใหม่หรือว่าซื้ออะไรมาเพื่อจะตามล่านักเตะคนนี้นะแล้วก็มาดูคลิปผมเพื่อประกอบการตัดสินใจย้ำว่านะครับประกอบการตัดสินใจและมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะในการรีวิวนะครับย้ำเสมอนะครับผม มาเลยครับจูดเบลลิงแฮมร่างนี้นะครับจูดนะครับเป็นคน เล่นให้ทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นให้ทีมเรอัลมาดริดนะครับร่างนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับอายุยี่สิบนะครับถนัดเท้าขวานะร่างนี้จะมีข้อดีก็คือ ติด boost เขียว ตันร้อยหนึ่งด้วยนะขนาดนี้ไม่มี boost โค้ดนะตันร้อยหนึ่งนะครับ เล่นมาในสไตล์ hole player นะทุกคน เล่นได้สองตำแหน่งนะครับก็คือกลางรุกกับกลางตัวธรรมดานะก็คือนี่กลางรุก เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ นะ นะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม Overall ก่อน boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด boost แล้วนะครับตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเมื่อติด boost เขียวนะเมื่อฟอร์มดีติด boost เขียวนะครับจะตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะก็ Overall นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ball control นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยนะทุกคน boost แล้วนะ dribbling แปดสิบสี่ นะโอ้โหค่าส่วนใหญ่ค่าพลังสีเขียวหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลนะครับ ส่งบอลสั้นแปดสิบ แปดสิบเก้า บอลยาวแปดสิบเอ็ดนะครับจบสกอร์แปดสิบสี่อาจจะไม่ได้คมมากแต่สำหรับกองกลางก็ถือว่าคมนะครับค่าโค้งเจ็ดสิบสำหรับส่วนตัวผมว่าน้อยนะเอาไว้ปั่นหน้ากรอบนี่ก็จะลำบากหน่อยนะ แล้วก็ค่ามาตรง speed นะ speed แปดสิบแปดน่าจะเป็นจูดร่างเขียวที่เร็วที่สุดหรือเปล่าที่ผมเคยจับมานะส่วนตัวนะ speed แปดสิบแปดนะ speed ต้นเจ็ดสิบแปดนะครับผม kicking power แปดสิบสามนะครับจัมป์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับความแข็งแกร่งแปดสิบสองนะครับ balance แปดสิบห้านะ stamina เก้าสิบสามแม่งวิ่งได้ทั้งเกมนะสำหรับตัวนี้เท้าที่เท้าเท้าที่ไม่ถนัด very high นะครับคือสามารถใช้ได้ทั้งสองเท้าเลยนะโคตรดีนะครับเป็นตัวน่าจะผิวน่าดูนะครับ skill มี double touch นะครับ flip flap โอ้โหมีแต่ skill แบบว่าไว้เล่นท่าทั้งนั้นเลยนะครับมี first time shot นะครับ one touch pass นะครับ skill สำคัญสำคัญสำหรับกองกลางแต่ไม่ได้มี skill จ่ายบงจ่ายบอลอะไรขนาดนั้นครับ skill วางบงวางบอลอะไรขนาดนั้นแต่ก็ดีนะครับ สำหรับจูดร่างนี้นะครับงั้นก็ไปดูกันนะครับว่าจูดร่างนี้จะโหดขนาดไหนไปดูรีวิวกันเลยครับมาผมมาผมเริ่มการรีวิวจูด Bellingham ครับจังหวะนี้เลี้ยงมาแล้วก็ double touch ครับผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง double touch ได้นะร่างนี้โคตรดีอ่ะผมชอบเลย ร่างอื่นก็น่าจะมีแหละ double touch แต่แบบผมรู้สึกว่ามันพิ้วกว่าเดิมนะครับยิงกงยิงไกลก็ไม่ได้ไม่ได้ดีนะทุกคนแบบยิงไกลมันไม่ค่อยมี skill ยิงนะแต่แบบก็พอยิงได้นะทุกคนในบางจังหวะนะเนี่ยการวิ่งทรงวิ่งสอดนี่โอเคนะครับสำหรับจูดร่างนี้นะ ตำแหน่งที่แนะนำผมจะแนะนำให้เล่น เอ เอ็ม เอฟ นะครับไม่ให้แนะนำเล่นตำแหน่งอื่นนะถ้าจับไปยืน ซี เอ็ม เอฟ นี่มันรู้สึกแบบว่ามันจะใช้ประสิทธิภาพของจูดไม่ได้เต็มที่นะเพราะว่ามาในสไตล์ hole player ก็คือจะได้วิ่งสอดเติมเกมรุกก็คือแบบเต็มที่เลยนะเนี่ยมี skill ท่ามาแล้วก็ double touch แล้วก็ติดครับผมผมไม่ได้เลี้ยงคล่องอะไรขนาดนั้นแต่แทงบอลให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคน จังหวะจ่ายไม่ค่อยขาดไม่ค่อยเกินเท่าไหร่นะเนี่ยผมพยายามเล่นท่าแล้วก็ยิงนะถ้ามี skill ยิงไกลสักหน่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวหลักของผมได้เลยนะแต่อันนี้น่าจะเป็นตัวหลักของ ไอ ดี สายฟรีผมเลยแหละเนี่ยมีฟิปฟงฟิปแฟบฟูฟับฟูฟบฟบหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนพร้อมๆกันเลยอะทุกคนสำหรับจูดร่างนี้ใครชอบนี่แบบว่าสายแบบแฟนเรอัลมาดริดมีร่างนี้ที่ผมว่าเล่นท่าแบบ โยโย่เลยอะแบบว่าเหมือนเนย์มาร์ feel เล่นแบบวินิซิอุสจูเนียร์เล่นเนย์มาร์อะไรเงี้ย feel นั้นเลยเนี่ยไปแล้วจ้าจูดมีความเร็วจ้าแต่แต่แต่ที่หลุดเป็นร้อยหลุดเป็นร้อยมานี่มีท่ามาท่ามาอืโดนกระแทกแต่ก็ยังได้จูดก็เลยหลอดม่วงไปครับนอกโลก ถ้าเป็นจูดแบบมี skill ยิงไกลนะผมบอกเลยไม่เหลือผมน่าจะมีไฮไลท์ที่จูดยิงไปประมาณแปดร้อยสามสิบแปดล้านลูกที่อยู่ในเกม <laughs> เนี่ยจังหวะนี้ก็หนึ่งสองมากับเพื่อนแล้วก็มา ยิงไกลลูกนี้โอเคเลย โคตรเทพโคตรอันตรายโคตรโหด คือมันผิวอะร่างนี้เล่นมันอะทุกคนเนี่ยเนี่ยดูดูยบจับชบจับชบจับหลอดม่วงยิงหืมติดเซฟ ถ้ามันมี skill ยิงไกลนะผมเสียดายเลยเดี๋ยว ไปจ้าไปแล้วจ้าจ้าแต่แล้วมันเพิ่ม skill ไม่ได้ด้วยไงนักเตะ Player of the Week อะถ้านักเตะ Player of the Week เพิ่ม skill ได้นี่คือโคตรโกงไปไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะจูบอกไปจ้ะไปจ้ะไม่เลี้ยงแม่งเข้าโกเลยดีกว่า จิ้มง่ายๆเข้าไปครับลูกนี้สำหรับจูด Bellingham ใครที่เป็นแฟนราชันชุดขาวผมบอกเลยว่าต้องควรมีไว้ในรหัสนะครับเพื่อประดับ ไอ ดี ให้แบบรู้สึกว่ามันโหดแต่ว่าก็โหดจริงอ่ะทุกคนมันเร็วมากเลยนะสำหรับร่างนี้มันเร็วน่าจะเป็นเร็วกว่าทุกร่างในร่างเขียวที่ผมเคยเล่นมานะย้ำว่าผมเคยเล่นมานะจับมารู้สึกผิวมีความเร็วนะแต่เสียอย่างเดียวยิงไกลแบบว่า มันจังหวะยิงไกลมันควรจะยิงได้ดีกว่านี้แล้วกันย้ำว่ายิงได้ดีกว่านี้ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้นะสำหรับใครที่เป็นสายยิงไกลเหมือนผมนะผมชอบยิงไกลมาหลังๆผมติดยิงไกลหลอดม่วงใกล้ๆไม่มีแล้วนะยิงหลอดตรงหลอดส้มหลอดเขียวผมไปอย่างเดียวเนี่ยนี่ double touch double touch มาแล้วก็ปั่นลูกนี้ก็พอได้มันยิงเข้าไปอยู่ บางลูกแล้วกันย้ำว่าบางลูกแล้วกัน มาจังหวะนี้จูดหนึ่งสองกับเพื่อน เพื่อนจ่ายกลับมาจูดสอดมาแล้วก็ตามจริงผมควรเอียงตัวยิงนะลูกเนี่ยมีเวลาเอียงนะแต่ผมรีบไปหน่อย เนี่ยวิ่งสอดมาเนี่ยพยายามผิวมาแล้วก็หลอดม่วงติดเซฟท่านมี skill ยิงไกลผมบอกว่าไม่เหลือลูกแบบนี้คือจูดมันทำได้ดีอ่ะใน ไอ ดี หลักผมมีจูดร่างหนึ่งเล่นโคตรดีอ่ะ ขนาดผมแบบว่าเป็นร่างที่แบบว่าไม่ได้ตันร้อยนะเป็นร่างที่ประมาณเก้าเก้า เก้าแปดนี่แหละมั้ง hole player เหมือนกันอะเล่นโคตรดีเลยแต่ร่างนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนใครที่เป็นสายเลี้ยงผมแนะนำเลยสำหรับจูดร่างนี้นะ ต้องมีไว้ครอบครองอ่ะดูดิประพรับพรับพึบพับพึบพับพึบพับยิง พึบพับพึบพับยิงฟึบฟับฟึบฟับผิวจัดอะไรงี้ <laughs> เนี่ยฟจอบฟจอบหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนพร้อมๆกันแล้วก็ยิง ชนเสาเอาเสากลับบ้านเลยไหมจูดเบลลิงแฮม ถ้าจะยิงชนเสาดีขนาดนี้วิ่งสอดมา double touch หลอดม่วง รับง่ายเกิน ถ้ามันมี skill ยิงไกลนะมันจะโกงมากเป็นจูดที่แบบว่าโกงอ่ะผมบอกเลยว่าเกลื่อนเซิร์ฟอ่ะใครโดนใน rank เจอจูดร่างนี้ไปน่าจะตุยอ่ะ ถ้ามีจูดมี skill ยิงไกลร่างนี้แบบโหดๆอ่ะ เสียดายทุกคน แต่ว่าเปิดได้ก็ดีอ่ะมันได้ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นการประกอบตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่จะไปซื้อ ไอ ดี ที่แบบว่าอยากได้จูดบูทเขียวร่างนี้นะถ้าใครแบบว่า อ่า ยังแบบว่าไม่รีบไม่ร้อนที่อยากจะเล่นอะไรขนาดนั้นนะผมว่ารอร่างต่อไปดีกว่าร่างนี้มันมียิงไกลไม่เยอะแต่ใครสายเล่นท่าสายเลี้ยงบอลผมแนะนำร่างนี้เลยครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะ มันคือดี ตรงๆคือมันดีสำหรับการเลี้ยงบอลมีความเร็วไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ย บอลติดเท้าเลี้ยงบอลได้ดีผิว อะไรเงี้ยการทรงตรงทรงตัวก็โอเคไม่ได้แย่ แต่การยิงไกลก็จะมีเป็นจุดด้อยหน่อยนิดนึง ประมาณนี้นะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมร่างติดบูทเขียวร่างแรกของเจ้าตัวครับไปดูนะครับว่าจะผมจะตัดเกรดได้เท่าไหร่ ไปชมกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับจูดร่างนี้ครับจูดเบลลิงแฮมทุกคนใครเป็นแฟนเรอัลมาดริดนี่ผมว่าต้องตามหากันให้ควักต้องอยากได้กันแน่นอนส่วนตัวผมรู้สึกชอบมากนะครับผิวนะถึงจะไม่ค่อยได้คมหรือว่ายิงไกลอะไรขนาดนั้นแต่ส่วนตัวผมว่ามาในสไตล์ hole player นะอาจจะไม่ได้วิ่งมายิงแบบแรงๆยิงไกลแรงๆเหมือนที่ผมทำในคลิปบ่อยๆก็คือพยายามยิงนอกกรอบนะส่วนใหญ่เจ้าตัวจะสอดเข้ามาแล้วก็ไปยิงนะแต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะผมพยายามยิงไกลคือ พยายามอยากเรียกประสิทธิภาพยิงไกลมาดูแต่ผมรู้สึกส่วนตัวมันยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเลยให้เรตติ้งร่างนี้ไปแค่ เจ็ดจุดสาม เป็นร่างที่แปลกมากที่ผมไม่ค่อยได้ให้เลขคี่นะส่วนใหญ่ผมจะให้แบบ เจ็ดจุดห้า เจ็ด เจ็ด อันนี้ เจ็ดจุดสาม นะค่อนข้างที่จะมาแปดเกือบ เจ็ดจุดห้า เกือบแปด แล้วแหละ แต่ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพชรหรือตมผมให้เพชรนะครับ ใครที่เล่น skill ดีๆนะครับผมมีธงมีท่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยนะ มันไม่ค่อยมี skill เจ็บอ่ายิงไกลหรือว่าอันนั้นด้วยแหละ มันก็เลยดูลำบากหน่อยนะครับ ในการยิงกงยิงไกลแล้วก็ไม่ค่อยแบบว่าเพิ่ม skill ได้ด้วยครับ ข้อเสียของจูดร่างนี้นะ แต่ข้อดีคือแลกมาด้วยความพลิ้วนะครับ ท่าธงท่าท่าเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลัง double ทง double touch นี่คือมาหมดเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายพลิ้วๆนะครับ แบบแซมบ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเล่นเนม่าเล่น <laughs> เล่นเนม่าเล่นแบบวินิซิอุสพิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นตัวเล่นท่าเล่นพิ้วผมว่าจับจูดร่างนี้คือโอเคชอบเลยครับสำหรับจูดร่างนี้นะส่วนตัวผมพอเล่นได้นะ ผมก็เลยทำเป็นอ่าคลิปที่แบบว่า full Real Madrid นะทุกคนใครยังไม่ไปดูดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็ผมว่าโอเคเลยสำหรับจูดร่างนี้ใครได้ไปนี่ ถือว่าคุ้มนะ ไม่ว่าจะเสีย สามร้อย ทองแล้วได้ตัวนี้ผมว่าคุ้มนะสำหรับสำหรับสามร้อย สามร้อย ทองนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าจูดเป็นคนที่ฟอร์มดีสม่ำเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ถ้าเรอัลมาดริดชนะ ส่วนใหญ่เจ้าตัวก็จะมาเป็น Player of the Week นะครับ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนผมว่าต้องโผล่ประมาณครั้งครั้งหนึ่งอะสำหรับจูดนะหนึ่งเดือนจูดจะโผล่ครั้งหนึ่งนอกจากจะมีโอกาสเจ็บไปนะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ โอกาสครั้งหน้าอาจจะไม่มาติดบูเขียวแต่อย่างน้อยก็มีอ่ามีแบบร่างเขียวมาใหม่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เปิดไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวจูด Bellingham นะครับผมอ่าอันไหนไม่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยนะครับ ใครที่ได้มาก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าโหดหรือเปล่านะครับร่างนี้ใครได้ไปก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือกันขนาดไหนบ้างนะ ส่วนตัวก็โอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง สองพัน subscribe แล้วนะครับ ทุกคนช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับผม